ครับ สวัสดีครับ ยังอยู่ในคลิปของการจัดการในระดับเครือข่ายนะครับ นะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการจัดการในเรื่องของกรรมการนะครับ ในการเพิ่มกรรมการในแต่ละรายการแข่งขัน นะครับ ให้ท่าน ไปที่เมนูด้านซ้ายนะครับคำว่าจัดการกรรมการ หลังจากที่ท่านคลิกคำว่าจัดการกรรมการแล้วจะปรากฏหน้าต่างแบบนี้นะครับ ท่านก็เลือกว่าท่านจะจัดการกรรมการเนี่ยในรายในหมวดไหนก่อน ท่านท่านต้องเลือกหมวดก่อนนะครับ นะเสร็จแล้วกดเข้าไปสมมติเป็นหมวดภาษาไทยนะครับ ท่านก็กดเข้าไป จะตั้งกรรมการหมวดภาษาไทย คราวนี้หมวดภาษาไทยก็มีรายการแข่งขันย่อยอยู่เยอะเลยนะครับ ท่านก็จะ จัดการรายการไหนท่านก็กดเข้าไปนะครับท่านก็กดเข้าไป สมมติว่าเป็นการ คัดลายมือภาษาไทยชั้นป สาม ป หนึ่งถึงป สาม ท่านก็กดเข้าไปจัดการ สีเขียวๆเนี่ยคือว่ามีข้อมูลอยู่แล้วนะครับ สี น้ำเงินเนี่ยคือยังไม่มีข้อมูลนะฮะ สำหรับเครือข่ายที่ใช้โปรแกรมตัวนี้คือเครือข่ายกลุ่มสายน้ำวังนะครับ ยังไม่ได้ไม่มีการแข่งขันสามรายการนี้จึงไม่มีการแต่งตั้งกรรมการ อันนี้ขออนุญาตกดเข้าไปในส่วนของ การคัดลายมือชั้นป หนึ่งถึงป สาม ซึ่งท่านมันมีอยู่แล้วนะครับ มีข้อมูลอยู่แล้วท่านคลิกเข้ามานะครับ ถ้าคลิกเข้ามาท่านก็จะปรากฏหน้าต่างนะกับการที่เราจะใส่ชื่อนะครับ แบบนี้นะฮะชื่อนามสกุลสังกัดก็คือโรงเรียนแล้วก็ใส่เบอร์โทรในกรณีที่ต้องต้องติดต่อประสานงานนะครับ ให้เบอร์โทรที่ถูกต้องนะครับ นะฮะ โรงเรียนนี้ท่านสามารถพิมพ์ลงไปได้เลยนะครับ ไม่ได้มีให้เลือกนะครับ ท่านพิมพ์ไปได้เลย เหตุผลที่ไม่มีให้เลือกเพราะว่ากรรมการบางท่านเนี่ยมาจากต่างสังกัดนะครับ หรือบางบางท่านก็เป็นภาคเอกชนมานะครับ จึงตรงนี้ก็เลยอ่ะเว้นไว้ท่านพิมพ์นะครับ เมื่อพิมพ์ข้อความ ข้อมูลนะครับ เมื่อพิมพ์ข้อมูลจนครบแล้วเนี่ยท่านก็กด ยืนยันนะครับ กดยืนยันแล้วข้อมูลก็จะเข้าไปสู่ในระบบในลักษณะแบบนี้ท่านก็จะเห็น นะครับท่านก็จะเห็นว่า อย่างรายการนี้ก็มีการกรอกไว้ที่สามท่านนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ถ้ามีความผิดพลาดอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สังกัดหรือว่าเบอร์โทรหรือว่าชื่อตัวหนังสือผิดพลาดท่านก็กดแก้ไขตรงนี้ได้ นะครับ หรือสุดท้ายแล้วท่านจะเปลี่ยนตัวกรรมการท่านก็สามารถลบตรงนี้ได้ นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของการจัดการกรรมการนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ